สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Mee Story แล้วนะคะ วันนี้ Mee Story ก็มีเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมมาฝากกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ เรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของกรรมคืนสนอง ไม่รอช้าไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคืนที่ท้ายตลาดสดแห่งหนึ่ง ผู้คนที่เดินผ่านจะเห็นชายชรา วัยเจ็ดสิบกว่าๆร่างกายซูบผอม เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยบาดแผล บางแห่งตกสะเก็ด มีแมลงหวี่ตอม เสื้อผ้าเก่าขาดสกปรก บางแห่งขาดแต่ไร้การปะชุน มือหยาบกร้านเล็บยาวแข็งเกาลงบนเนื้อแห้งเป็นขุย จนเกิดรอยขาวเป็นทางยาว ใบหน้าแห้งตอบบิดเบี้ยว เมื่อแกหาว ภายในปากมีฟันแทบจะนับซี่ได้ ศีรษะของแกมีเส้นผมขึ้นเพียงหลอมแหลม ทว่าเต็มไปด้วยสีขาวโพลน บางเส้นร่วงหล่นลงไปกองอยู่บนหมอนที่เก่าและดำจนออกมันเพราะความสกปรก เสียงกรนดังเบาๆสลับกับมือที่เกาเนื้อตัวเพราะยุงกัด ตุ่มผื่นขึ้นเป็นปุ่มปม คนที่เห็นมีความรู้สึกแตกต่างกันออกไป บางคนเวทนาสงสารในความขัดสน ไม่มีแม้แต่บ้านที่อยู่อาศัย อีกคนไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ รังเกียจในความสกปรกจนถึงขั้นกินอาหารไม่ลง ความรู้สึกประการหลังลุงทมรู้ดี แกพยายามที่จะไม่เข้าใกล้ใคร เว้นเสียแต่ว่าหิว จึงจะต้องเดินไปหาแม่ค้าในตลาด ขอทำงาน เอาแรงเข้าสู้เพื่อแลกกับอาหารแค่พออยู่รอดไปมื้อมื้อหนึ่ง บางคนเมตตา นอกจากให้อาหารแล้วยังแถมเงินเสื้อผ้า อุปกรณ์ในการดำรงชีวิต แต่ไม่บ่อยนักที่จะเจอคนใจดี เมื่อมีคนให้ ลุงทมจะยกมือไหว้ กล่าวสรรเสริญด้วยความมีน้ำใจ ตามด้วยน้ำตาคลอด้วยความเศร้า หลายคนรับรู้เรื่องราวแต่หนหลังของชายชราผู้ยากไร้ เพราะแกจะเล่าให้แก่ผู้ที่สนใจอยากทราบความเป็นมาเป็นไป ทำไมถึงมานอนอยู่ท้ายตลาดได้ ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีลูกหลานคอยดูแล เพราะความใจดำ ไม่มีน้ำใจ รังเกียจคนแก่ ทำให้ลุงต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
จำเอาไว้นะลูกหลานเอ้ย อย่าทำตัวเหมือนลุง ไม่อย่างนั้นจะเสียใจ เพราะกรรมที่ทำเอาไว้ มันไม่สามารถที่จะล้างออกได้เหมือนคราบโคลน
แทบไม่เชื่อหูเลยว่านี่คือคำสอนของชายผู้ยากไร้ แต่น้อยคนนักที่จะรับฟัง เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ได้แต่หัวเราะเยาะแล้วเดินหนี แต่ก็มีคนคนหนึ่ง ยังนั่งอยู่ในท่าเดิม สายตาจับจ้องมองตลอดทั่วเรือนร่างด้วยความสนใจ พร้อมกับหยิบสมุด ปากกา ออกมาเพื่อจดข้อความสำคัญเอาไว้กันลืม รู้โดยสัญชาตญาณว่าผู้เฒ่ารายนี้มีอะไรบางอย่างน่าสนใจไม่น้อย เรื่องของลุงอาจจะไม่น่าสนใจก็ได้ เพราะมันไม่สนุก แต่ความเลวที่กระทำต่อผู้อื่น สุดท้ายก็ต้องมีสภาพเหมือนคนที่เราเคยรังเกียจ อย่างที่เขาบอกว่ากงกรรมกงเกวียนนั่นแหละ เรื่องของลุงเกิดขึ้นเมื่ออายุยี่สิบกว่าๆ เรื่องของลุงทมถูกเปิดเผยขึ้นด้วยเสียงที่สั่นๆเพราะความชรา แกบอกว่า แกเป็นลูกชายคนสุดท้องของเศรษฐีที่นาแถบอยุธยา พ่อแม่มีที่เยอะมาก นอกจากทำกินกันแล้ว ยังแบ่งที่ให้คนอื่นเช่าด้วย วัวควายก็มีมาก คนงานมีแบบมาทำงานเช้าไปเย็นกลับ และมานอนค้างที่บ้านโดยสร้างเพิงให้อยู่ พวกลูกจ้างจะหุงหาอาหารกินกันเอง มีทั้งคนหนุ่มสาว มีครอบครัว และคนแก่ โดยจะแบ่งหน้าที่กันทำงานตามความเหมาะสม ลุงทมไม่ค่อยสนใจช่วยงานสักเท่าไหร่ ทำแค่เพียงคุมงาน คุมคนงาน โดยจะแกล้งให้ทำงานนานๆ เกินเวลาบ้าง ใช้งานหนักแต่จ่ายน้อยบ้าง ไม่สนใจว่าใครจะได้รับความเดือดร้อน เหนื่อย หรือยากลำบากสักแค่ไหน แกมีความสุขที่ได้กระทำแบบนี้ คนงานไม่ชอบ พยายามเลี่ยง ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวถูกใช้ทำงาน เมื่อไม่มีคนงานเข้ามา ลุงทนเป็นฝ่ายเข้าไปหาเอง คนหนุ่มสาวมีเรี่ยวแรงพากันวิ่งหลบหนี จะมีเพียงคนแก่หูตาฝ้าฟาง ส่วนใหญ่จะให้ทำหน้าที่ฝัดข้าวที่นวดเสร็จแล้ว ถือว่าเป็นงานเบา แต่ลุงทมกลับให้ทำงานหนักๆ บังคับคนแก่ไปไถนากลางแดดร้อนๆ แกล้งไม่ให้พัก บางคนเหนื่อยจนหมดแรงเป็นลมล้มคว่ำไป บางคนถูกใช้ให้ไปหาบน้ำจากคลองมาใส่ตุ่มให้แกอาบ แต่ไม่ยอมให้เงินหรือว่าให้นิดหน่อยไม่คุ้มกับแรงที่เสียไป ถ้าหากว่าใครทำงานได้ไม่ทันใจ จะด่าให้อับอาย ไล่ออกไปอยู่ที่อื่น คนแก่บางคนร้องไห้เพราะความคับแค้นใจ แต่ไม่กล้าบอกพ่อแม่ลุงทม เพราะแกขู่เอาไว้ ถ้าหากใครบอกพ่อแม่ จะถูกลงโทษอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีคนแก่เข้ามาทำงานที่บ้าน ลุงทมชอบใจ เพราะไม่ต้องแบกรับภาระ ถ้าหากว่ามีคนแก่เข้ามาขอทำงาน แกจะไล่ตะเพิดทันที วันหนึ่ง ขณะที่ลุงทมกำลังนอนเป่าขลุ่ยอย่างอารมณ์ดีนั้น มีเสียงคนเรียกอยู่ใกล้ๆ เมื่อลุงหันไปมอง อารมณ์เสียทันที คนแก่อายุเจ็ดสิบกว่าๆหลังงองุ้มถือไม้เท้าเดินเข้ามายกมือไหว้ขอข้าวกิน ลุงทมบอกว่าไม่ให้ พร้อมกับไล่เสียงดัง ไปไป ด่าว่าสาดเสียเทเสีย แต่คนแก่ได้แต่นั่งยองๆ ยกมือไหว้ ไม่ยอมไป ลุงทมเห็นดังนั้น แกผลักเต็มแรงจนร่างชายแก่ล้มลงไปนอนกับพื้น เท่านั้นยังไม่พอ แกคว้าไม้ได้ทำท่าจะตี ถ้าไม่เห็นว่าพ่อแม่เข้ามาห้ามไว้ ลุงทมคนทำร้ายคนแก่คนนั้น ทุกคนที่เห็นต่างพากันตำหนิในความใจร้ายใจดำที่มีต่อคนแก่อดอยาก แกไม่สนใจ ทำตัวแบบนี้เรื่อยมา กระทั่งพ่อแม่แบ่งที่นาให้ ลุงทมไม่สนใจทำ เอาไปขาย ติดการพนัน ติดผู้หญิง หลอก โดนผู้หญิงหลอกจนเสียเงินเสียทอง ไร่นาที่มีขายจนหมดเกลี้ยง พี่น้องไม่ช่วยเหลือ เพราะถือว่าได้มรดกไปแล้วไม่รู้จักรักษา เวลานั้นเริ่มแก่เฒ่าลงทุกที แกออกหางานทำ ค่ำไหนนอนนั่น เร่ร่อนไปเรื่อย เมื่อหิวก็ไปขอข้าวคนกิน แต่ไม่มีใครให้ แถมยังโดนไล่และโดนด่าเหมือนที่แกทำกับคนแก่ แกบอกว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะบาปที่เคยทำเอาไว้นั่นเอง ตอนนี้มันคืนสนองแกอย่างเต็มที่แล้ว ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องกรรมคืนสนอง เพื่อนๆฟังเรื่องลุงทมแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้างคะ สิ่งที่ลุงแกทำ แกได้รับครบเลยนะคะ ตอนนั้นลุงก็คงไม่ทันคิดนะคะว่า แกจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ จะว่าโชคชะตาพาไป มันก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ส่วนหลักเลยคือการกระทำของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะในการทำคลิปหรือมีคำติชมสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เพื่อที่ทาง Mee Story จะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงในคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น หรือถ้าใครมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม หรือเรื่องเล่าสอนใจให้สติ อยากจะแนะนำอยากจะให้ทาง Mee Story เอามาพูด สอน บอก สามารถทักมาทางข้อความที่เพจ Mee Story ที่จะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายได้เลย ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ